ไม่ใช่พี่
เฮ้ย
โดนโดนเดินไปเก็บเลยเดินไปเก็บเลยเดินไปเก็บเลย
ทำไมยิงไกลจังวะ
หลุด
เดินไปเก็บเลยเออ โอ้ยไกลที่ผายเติมน้ำมันให้เต็มถังก่อน มา ขึ้นมา ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วโมดไม่ต้องความแล้วโมดจังหวะนี้ เหมือนมีคนเหมือนจะมีใกล้ๆเราเนี่ยเฮ้ยไม่ให้ลงให้เล้งไม่ได้ให้ลงใครลงอ่ะมีคนลงวะ ไอ้เมีย
ไม่มี
นี่ไง ข้างหน้าเนี่ยอย่าอย่าเพิ่งลงนะ ลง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  ดาวแล้วดาวแล้วนั่นน่ะ นั่นน่ะดาวแล้วยิงมัน
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไกลชิบหายเลย ไปเลย
โอ้โหปีนึง
โดดโดดหมดเลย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 เดี๋ยวผมไปเป้าอยู่แล้ว ตามยิงมันตามยิงมัน
หลังคาหนึ่ง
เนี่ยเอาต้องช็อปก่อนเอาต้องช็อปก่อน
อย่าเข้ามาพี่อย่าเข้ามาอย่าเข้าประตูนะ อย่าเข้าประตูนะ
เนี่ย
เอาต้องช็อปก่อนดิต้องช็อปว่า ดาวแล้วเออเฮีย ดาวคนตรงนี้
บนหัวเราอะ
เฮ้ยใครมีตังค์เปิดอยู่หน่อย
ได้ได้ได้ผมมี
เร็ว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 มันดาวอยู่คนนึง
พี่อะไรพี่อะไรทิ้งทิ้งตังพี่อะไรทิ้งตัง
เร็วเร็วเร็วเด้อเร็วเร็ว
ทิ้งตังทิ้งตัง
เปิดแล้ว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 
ทิ้งตังเลยพี่ซื้อเลย
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ไม่ไม่พี่ทิ้งตัง
พี่เปิดอยู่แล้ว
พี่
บนหัวเราพี่
เนี่ย นี่นะ เฮ้ย shop ป่ะที่ shop ดาวตัวนึงที่ shop เอาที่ shop ก่อนที่ shop ป่ะ
ไม่อะ
เอาที่ shop ก่อนที่ shop ก่อน
โอ้ย
เอาที่ shop ก่อน
คนนะมีคนนะคุณลูกมีคนนะ
เปิดเอาเอารวมตังเปิดยูอีกรวมตังเปิดยูอีกเร็วๆน่ะ
เปิดอยู่
เออ หนีแล้ว ซื้อของซื้ออะไรเลย
มันต้องเชื่อมแน่ๆวะ
เอาสมรู้ที่ตังที่ช็อปดิ โม่ตามมานี่อย่าไปไหนโธ่หนีเพื่อนอีกแก
แล้วทำไมฝั่งนี้ประตูมันหายไปอะ
โดนยิงไง เอาลงมาหมดลงมา ขึ้นแล้วเลย
รอเลยพี่รอด้วย
เอา
พี่เข้า
อะไรวะเนี่ยโธ่
เลยไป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 เลย
โกดหมดเลยเนี่ย
โอ้โหข้างหน้าเต็มเลย เออ
โกดหมดเลยนะเออก่อน
เปิดดูนะเปิดดูนะ
จะลงไหมวะเนี่ยนะลง
เราเปิดแล้ว
อ๋อ
โดดโดดโดดเลยโดดเลยโดดเลยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโดดเลย โดดเลยโดดเลยโดดเลย
เฮ้ยนี่เนี่ย
วิ่งวิ่งตรงหน้าหน้าหน้าพี่โมดหน้าพี่โมด
นี่นี่ ไปแล้วไปแล้ว
ยิงมาดิมัน มีระเบิดอะไรใช้ด้วย หมด
เดี๋ยว
ตัวตัวไปไหน
ไอ้อยู่หลังสามตัวสามตัว ที่ผมตายสามตัว
อะไรนี่
โอ้ปืนหมดกระสุนนี่
สองตัวไม่ไหวสองตัวไม่ไหวสองตัวไม่ไหวเราตัวนึงตาย อีกตัวนึงตัวผม ตรงนี้
ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง
สวยครับ โอ้อีกตัวนึงซ้อนผมครับข้างหลังโอ้ไปเลย
โอ้ยไม่ได้เฮียได้ได้ตัวเดียว
มีกี่ตัวพี่
แต่โอ้ยมันกลับมาแล้วไอ้คนที่ตาย ไม่เราไม่ใช้คัตเตอร์นี่สูรู้เลยแค่
โอ้ยแม่งเอ้ยแม่งวิ่งมานี่
ไอ้ถือคัตเตอร์ เรา เราไม่ใช้คัตเตอร์คัตเตอร์อะไรทั้งนั้นเลยอ่ะ
เอ้ย
ไม่ใช่เนี่ยเพราะว่า
เออ
ไกลจัด
เราต้องใช้ดิแกต้องมีจังหวะ เราต้องใช้ประโยชน์ให้หมด
เอารอดเหรอ
มีจังหวะปุ๊บแบบเพราะว่าผมให้โดดลงก่อนไง ลงคัตเตอร์ไปก่อนเลย ไม่ใช้อ่ะเมื่อกี้
ผมเอานี่รู้
ลาที่บอกมาเลยบอกมาเลย
ชุบผมผมไม่ได้ยิง
ชุบแล้ว มาอยู่ข้างหลังนะ
ไม่เป็นไรวิ่งทัน
มองด้วย
วิ่งทันอยู่
มันอยู่ข้างหลังอ่ะ
เสียดายหน้ากากทองโอ้มันยิงหมดแล้ว
สิบลูกยิงเองแล้วมีคนยิงเอง
ใช่ใช่โดนยิงผม
ก็ผมบอกอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ยิงแม่นซะด้วย
สามตัวไปอย่างน้อย
กระสุนมันหมดยังอ่ะ
มีอะไรใช้หมดมีระเบิดถ้าเห็นตัวมันอะ วงกินวงกินสมรู้
โอ้โห โอ้โห ไม่ต้องวงครับผมจะตายจะยิงแล้วเรายิงแล้ว
ไหนอะ
เอา ขานมาขานมา
เฮ้ย
นี่
โมดอยู่คนละมุมกับผม อ้าว
วน
พี่พี่ต้องจับแล้วล่ะไม่จับตาย
อยู่ข้างหลังนี่ว่า
มาแล้วมาแล้ว ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไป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 
ไอทีมเดิมมาแหละ อ๋อเฮียมันยิง <laughs> ก็ผมบอกแล้วพวกมีพวกมันเนี่ย
อือหือ
รอก่อนครับกัปตัน เนาะ ร้านที่เดิมโม่ที่เดิม
ตัวมีตัวมีตัวหลายตัวหลายตัว
ไหนอะ
อ่าหนึ่งตี้หนึ่งตี้ครับหนึ่งตี้
เจ็บเลย
โม่ที่โม่ตรงไหนอะ
ลงในบ้านกลางบ้านลงกลางบ้าน
ไปแล้วไปแล้วไปหาพี่แล้วหาพี่โมแล้ว โอ้โห ตกลงมา
เฮ้ยโอ้โหให้ใครมายิงเนี่ย เร็วเร็วเร็วยิงเร็วมายิงเร็ว <laughs>
ได้ปืนก่อนกูอีกแม่ง
อะไร <laughs>
สวย
อ่ะ ผมได้ไปตัวหนึ่งแล้วนะ
โอ้อื้อหือ
เอา
โอ้ย
เฮ้ย
นะอ่ะนะ นี่ ชื่อเล่นเหรอ
เป็นไร
เป็นไรพี่เขาคนเดียวไม่เหงาดิเอ้ยหลายคนไม่เหงาดิ
มะพร้าวไหน ต้องหาแอบอยู่ ครับ
รำคาญในเสียงนี่ชิบหายเลยวะ
เสียงคนอีก
<laughs> มีใครรอดปะเนี่ยอ๋อ
โยนโยนโยน
ยังยังไม่รู้นะ เดี๋ยวผมชุบก่อนมั้ง
มีคนมีคนแมวกล่องมีคนแมวกล่อง เราแตกก่อนแตกก่อนแตก ดาว
เปิด จะบอกว่าเปิดอยู่วันหนึ่ง เอาของใครก่อนอย่าเพิ่งเพิ่งนะเอาของใครก่อนใครมีตอนนี้ใครมี มีใครมีอยู่
มีทุกคน
ไม่ต้องแวะแล้วตรงๆอย่างเดียว เพราะว่ามีคนตามหลังเรามา เดี๋ยวจะตายกันหมด
ใครช้าสุดอ่ะพี่ได้พี่พี่ได้พี่ได้ไปเร็วพี่
เจ๊กำลังไป
โดนยิงไม่ช่วยไปทัน ใคร mark รถอ่ะ อ๋อผมดีกว่าเฮ้ย mark ตอนไหนยังไม่ได้ mark เลย มีคนใน shop ครับมีคนใน shop ระวังระวัง
เห็นนะ
เห็นเห็นมีเข้ามาเลย เปิด มาดูมาดูมามามา ได้ครับได้ครับ
ตาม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 
ดาว
ไหนไหน
ตามตาม
ดาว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  สแกนเลยพี่
เป็นไงอีกสองคนมานี่มานี่นี่
สองคนนู่น
มานี่จะซื้อเอา
ค่ายไหมพี่
มาเร็วมาอย่าฆ่าอย่าฆ่าตัวรู้เห็นไหมเนี่ยถ้าตัวรู้ฆ่ามันก็จะไม่เห็นคน นั่นมันเข้ามาใกล้แล้วทิ้งตัง ทิ้งตังไปยิงมันแดงๆมาแล้วไปยิงมันนั่นแดงๆมาแล้วน่ะสามคน
อย่าพูดเยี่ยพี่
ไม่ใช่หมายถึงว่าให้ไปยิงศัตรูไม่ได้ยิงคนดาวโธ่เอ้ยมีคนดาวด้วย
ดาวหมดสามคน
หลังบ้านพี่หลังบ้าน
ดาวตายหมดสวย
เฮ้ยใครไปยิงคนดาววะแก
ผมช่วยผมช่วย พี่โหมด
โมด
พี่โหมด
ให้ไปยิงมันไม่ใช่ยิงคนดาวตึกนี้ก่อน
พี่เลย
ดูคนด้วยนะอาจจะเจอเฉพาะ ใจเข้าไปเรื่อยๆใจเย็น ไปเรื่อยๆ หัวมั่งไปไกลแล้วนู่นนะ มามามา ตรงไงเห็นตัวอยู่ เห็นตัวแล้วเห็นตัวเห็นตัวตามมาเลยเห็นตัวเห็นตัว
ยัดเลยพี่ยัดเลยยัดเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย นี่นี่หน้าผมเลยหน้าผมเลย อย่าอย่าซ้ำนะอย่าซ้ำสแกนก่อน ใครตามผมมาสแกนหน่อย
สวัสดีชาติ
ซื้อของดีกับรวมตังกันอ่ะ
ทนายจากไหนวะ
ใครจะเติมสุดก็เติมมันอ่ะเติมได้
เติมเต็มหมดแล้วพี่ตันแล้ว
อ่าที่ตังไว้คนสุดท้ายซื้อซื้ออยู่ได้กันน่ะ เร็ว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 ชอดูโม่ซื้อ
อืม สามคน แม่
ไม่เอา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 แล้ว เนี่ยสองคน
ขนาดมีสองคน ข้างล่างเลยพี่
เฮ้ยพี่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 เออ
ไอ้ซื้อยูติดไว้อย่าเพิ่งเปิดนะ ไลน์มาซื้อเลย ไลน์มาซื้อเลย ไอ้กี่อันอะร้อยกี่อันอะร้อยฟรีอะ
หืม
อันเดียวนี่
อันเดียวเพียงเดียว อันเดียวคืออะไรให้คนเดียวนะ
ใช่ทีมเดียวถูกต้องเลย
อยู่เอาโซนนะ เก็บไว้ เนี่ยเจอ
เสียอ้าวเขาอยู่ที่เราวะ
เก็บไปแล้ว
หรือหน้าหน้าหน้าผมเลยรถรถตามมารถตามรถตามมาเลย
เชียร์มันไม่ใช่นี่ห้องอะไรเนี่ยมึง
เอารถตามมาเร็วรถตามมาเร็ว
Copy that. Mortar strike inbound.
รถตามมาเร็ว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 หน้าผมเลย อยู่ไหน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  อยู่ไหนเนี่ย
เอ้า ตาสวยอะคุณอะ
<laughs> ไปไปไปเอารถคนละคัน
ตาสวย เดินผ่านมันนะอยู่ไหนวะ
เอารถมาเดี๋ยวผมไปเอาคันนู้นเอารถมาดิรถรถมา
ผมเบอร์สองมีตัวน่ะ
อ้าวเฮ้ย
ผมผม
อืม
โอ้ยพี่พี่โอ้
สุรุขานมาเรื่อยใช่ไหม
ดาว
ขานรู้แล้วรู้แล้วดาวอ่ะ
จะรอดจะรอดไหม
ตามมาวิ่งวิ่งเติมวิ่งเติมวิ่งเติมเกาะวิ่งเติมเกาะ วิ่งเติมเกาะมั่วมั่วไปไกลเข้าไปแล้วเนี่ยเพื่อนอยู่นี่